สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้พี่โอนั่งอยู่ที่บางกะปิซีนีเพล็กซ์ชั้นบนสุดของ The Mall Lifestore บางกะปินะครับในตัวเลขของ The Mall เขานับเป็นชั้นที่ 3 แต่พี่โอนับเป็นชั้นที่ 5 เพราะว่าเขามีชั้น G กับชั้น M ด้วย พี่โอมาดูหนังที่นี่ประจำครับ ที่นี่มีโรงภาพยนตร์ดีๆ ในระบบ Laserplex ถึง 8 โรง มีโรงภาพยนตร์ในระบบ IMAX ที่พี่โอนั่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็มี Kids Cinema โรงภาพยนตร์สำหรับเด็กด้วยนะครับสำหรับ IMAX ขณะนี้ก็ฉายภาพยนตร์เรื่องธี่หยดภาค 2 สลับกับเรื่องที่พี่โอคุยในคลิปนี้คือเรื่อง The Dark Knight หรือ Batman ภาค 2 ในชุดของ Christopher Nolan ก่อนหน้านี้เขาทำเรื่อง Batman Begins นะครับ ก็เป็นการเปิดตัว Christian Bale มาเป็น Batman คนใหม่ ตอนแรกเนี่ยพี่โอคิดว่า Batman Begins เป็นเรื่องที่อยู่ในจักรวาลเดียวหรือสร้างต่อจาก Batman and Robin ตอนนั้นพี่โอดูตอนยังเด็กอยู่เลยพี่โอโตมาในยุค Batman ทิมเบอร์ตันนะครับก็ไมเคิลคีตันเป็นแบทแมนแบทแมนช่วงนั้นเน่ยเป็นช่วงที่เรากำลังอินกับหนังที่สร้างจาก comic ยังอินกับซูเปอร์ฮีโร่แล้วพี่โอก็ชื่นชอบ แล้วพี่โอรู้สึกเหมือนกับที่คนอื่นรู้สึกคือว่า หนังของ DC เนี่ยมันออกจะหมองหม่น แล้วมันก็รู้สึกอย่างนั้นกับแบทแมนของไมเคิลคีตันแต่มารู้สึกโลกนี้สว่างสดใสก็เมื่อถึงคราวแบทแมนของวอลคิลเมอร์ภาค 3 นะครับ Batman Forever ที่มีอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์แสดงเป็นมิสเตอร์น้ำแข็งด้วย แล้วก็มา ตบท้ายที่จอร์จคลูนีและพอหลังจอร์จคลูนีมาก็ทิ้งช่วงมาจนถึงคริสเตียนเบลพอดูคริสเตียนเบล Batman Begins นี่เรารู้สึกว่าโอ้มันกลับไปดำดิ่งเหมือนเดิมอีกแล้วอ่ะมันจะไม่ตอนนั้นยังไม่รู้จักคริสโตเฟอร์โนแลนเลยนะ มันเศร้าสลดหดหู่กว่าแบทแมนจะโผล่ก็ เกินไป1ชั่วโมงแล้วอะไรอย่างนี้ แล้วมันก็เป็นหนังที่ค่อนข้างเศร้าค่อนข้างมืดหม่นมากสำหรับพี่โอ พอมาถึงแบทแมนที่ 2 The Dark Knight เนี่ยก็พระเอกของเรื่องไม่ใช่พระเอก คือพระเอกของประจำภาคนี้ก็ยังอาคาสะเป็นพระเอกของดาบพิฆาตอสูรภาคนี้ อันนี้พระเอกของภาคนี้ก็คือโจ๊กเกอร์ฮีทเลเจอร์ เสียชีวิตไปก่อน เสียชีวิตหลังจากที่เขาแสดง Brokeback Mountain เข้าชิงรางวัลออสการ์แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องนี้เข้าชิงออสการ์และได้รับรางวัลออสการ์แต่เป็นที่น่าสงสัยว่าการได้รับรางวัลออสการ์ของฮีทเลเจอร์เนี่ยมันเป็นแรงกดดันที่คณะกรรมการได้มาจากประชาชนทั่วไปหรือเปล่า เพราะว่าเขาเสียชีวิตก่อนที่หนัง The Dark Knight จะฉายนี่พี่โอหันมาทางนี้ก็เจอแต่ธี่หยดนะ ตอนนี้เขาสลับรอบกันนะครับ ระหว่างธี่หยดกับ The Dark Knight พี่โอก็เลยไม่มี background เป็น The Dark Knight แต่เดี๋ยวพี่โอตัดรูปมาแปะได้นะครับ ก็คือ กรรมการได้รับข้อมูลแล้วก็ได้รับเสียงชื่นชม หรือว่าเสียงกดดันจากคนพอเมื่อหนังฉายเนี่ย คนก็เฮกันมาบอกโอ้โหฮีทเลเจอร์ดีสุดๆ แล้วส่งเข้าชิงออสการ์ยังไงก็ต้องได้ และที่สุดก็ได้จริง ๆนะครับ แต่ฮีทเลเจอร์ตอนนั้นน่ะตอนที่ดูพี่โอบอกตามตรงนะ เรื่องนี้พี่โอก็รู้สึกว่ามันเป็นหนังสนุกธรรมดา ของหนังซูเปอร์ฮีโร่แต่หนังเรื่องนี้ใส่ความโหดร้ายใส่ความกดดันให้คนดูแบบอย่างไม่ยั้งมีความสูญเสียมีความ เศร้าสลดหดหู่ดูแล้วจิตตกเศร้าดิ่ง หลายวันพี่โอก็ไม่ได้ให้คะแนนเต็มเหมือนอย่างคนอื่นนะครับใน IMDb เรื่องนี้ได้ถึง 9.1 เต็ม 10 โดยเฉลี่ยจากประชาชนจากนักวิจารณ์ก็กว่า 80 กว่าในเว็บมะเขือเรื่องนี้ได้ทั้งนักวิจารณ์และประชาชนเกิน 90% เกือบจะ 100% เลยแหละ แล้วก็ยังเป็นหนังทำเงินเรื่องแรกของโลกที่ถึงพันล้านในบรรดาหนังซูเปอร์ฮีโร่ก่อน DC เรื่องอื่นและก่อนพวก Avenger ของ Marvel อีกนะครับก็มีกระแสชื่นชอบมากและเป็นปกติของพี่โอแล้วที่เวลาทำหนังที่คนชื่นชอบมากคุยถึงหนังที่คนชื่นชอบมากพี่โอไม่ค่อยกล้าแสดงความเห็นที่จะขัดแย้งเพราะว่าพี่โอขี้เกียจเถียงโต้เถียงมันที่จริงมันก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะความรู้สึกส่วนตัวเราบอกว่าเรื่องนี้มันโหดร้ายเกินไปมันโหดร้ายแบบไม่มีที่มาที่ไปมัน แต่ก็ไปเถียงกับเขาลำบากอะ แต่ถ้าพูดถึงโดยรวมแล้วเนี่ยคริสโตเฟอร์โนแลนพี่โอว่าหลังจากนั้นเรารู้จักคริสโตเฟอร์โนแลนถี่ยิบนะครับแล้วเราก็ชื่นชอบเขาไปแล้วแล้วย้อนกลับมาดูหนังเขาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เมื่อต้นปีมี Interstellar ย้อนมาให้ดูใช่ไหมแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีย้อนดันเคิร์กแบทแมนที่จริง3ชุดนี้ก็เคยย้อนมาแล้วทีหนึ่งนะ ทีหนึ่งหรือหลายทีนี่แหละในช่วงโควิดก็น่าจะมีนะครับก็พี่โอมี DVD เก็บด้วยแต่ก็ไม่ได้คิดที่ออกมาดูเพราะดูแล้วเศร้าแต่ครั้งนี้เนี่ย มาดูเพราะหลังจากที่วาคีนฟินิกซ์ได้รางวัลออสการ์ไปแล้วจากโจ๊กเกอร์ ก็ถือทำสถิติเป็นโจ๊กเกอร์2คนที่รับบทโจ๊กเกอร์ได้รับรางวัลออสการ์ แล้วยังไม่ใช่แค่นั้นก่อนหน้านี้คนที่เป็นโจ๊กเกอร์แจ็คนิโคลสันก็ได้รางวัลแต่ได้จากเรื่องอื่นก็เท่ากับว่าบุคคลที่เคยแสดงเป็นโจ๊กเกอร์ได้รับรางวัลออสการ์ครบถ้วนโดยที่2ใน3นั้นได้รางวัลจากบทโจ๊กเกอร์เองด้วยก็ยังขาดอยู่แต่ โจ๊กเกอร์ในชุด Suicide Squad ที่ยังไม่ได้นะครับก็ พี่โอพูดข้อมูลนี้ถูกหรือผิดคุณผู้ชมไปตรวจสอบนะถ้าเกิดผิดก็ช่วยแย้งมาในคอมเมนต์ด้วยนะครับ ก็หลังจากที่ วาคีนได้ออสการ์พี่โอก็หาว่าจะหาโอกาสมาเปรียบเทียบระหว่างฮีทเลเจอร์กับวาคีนฟินิกซ์อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้ววันนี้ได้มีโอกาสมาเปรียบเทียบแล้วเขาฉายอยู่แค่7วันเองราคาพิเศษด้วยนะ100เริ่มต้น199 บาทสำหรับที่นั่งปกติส่วน Honeymoon Seat ที่พี่โอนั่งเนี่ยราคาเริ่มต้น249แล้วก็วันนี้โพสต์ใช่ไหมครับก็เหลือวันพรุ่งนี้วันที่24เป็นวันสุดท้ายที่คุณผู้ชมจะมีโอกาสได้ดูในรอบนี้แต่เชื่อเถอะว่าถ้าคุณผู้ชมพลาดรอบนี้ไปมันก็ <laughs> คงจะมีวันครบรอบคงมีวันที่เขาจะเอากลับมาอีกโดยเฉพาะเรื่องใดก็แล้วแต่ที่เป็นของคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับหลังจากที่มาดูในรอบนี้จบพี่โอก็คิดว่า น่าจะมีคนเรียกร้องอยากให้คริสโตเฟอร์โนแลนทำหนังแอคชั่นอีกทำหนังแอคชั่นซูเปอร์ฮีโร่อีก เพราะว่าเขาทำได้ดีมากทำได้สมบูรณ์แบบมากคือดึงให้คนอินไปกับเหตุการณ์ต่างๆแล้วก็คือสิ่งต่างๆที่เขาใส่มาโดยไม่มีเหตุผลเนี่ยแต่ว่าเต็มไปด้วยอารมณ์มันทำให้คนคล้อยตามมันให้คนตกอยู่ในภวังค์แล้วก็สามารถชื่นชมในความกลมกล่อมของหนังเรื่องนี้ได้อย่างเต็มที่แต่พี่โอเป็นคนที่โลกสวยเป็นคนที่ ไม่ได้อยากดูอะไรไอ้จังหวัดก็อตแธมซิตี้เนี่ยเป็นเมืองที่โหดร้ายเมืองแต่มีอาชญากรอาชญากรรมผู้คนจะยิ้มแย้มร่าเริงมีความสุขอยู่ได้อย่างไรกันนะครับแล้วก็เป็นอย่างนี้จริงคนอยู่มีแต่ความหวาดระแวงมีแต่ความ หักหลังตลบตะแลงแล้ว พอมาดูรายละเอียดในเรื่องที่เขาใส่มาเนี่ยทั้งตัว Two Face ของอารอนแอคการ์ดแล้วก็ทั้งตัว Heath Ledger Joker เนี่ย มันมีที่มาที่ไป ที่ต่ำมาก ต่ำมากหมายถึงว่าให้ข้อมูลเราน้อยมาก Heath Ledger มาเป็นคนอย่างแบบนี้ได้ยังไงสิ่งที่เขาเล่าออกมาให้คนฟังว่าทำไมหน้าตาของเขาถึงได้เป็นอย่างนี้มันก็เล่าไม่ซ้ำกันตกลงว่ามันเป็นยังไงทำไมมันถึงโรคจิตขนาดนี้และมันเอาพลังกองทัพต่างๆเหล่านี้มาได้ยังไงในเมื่อตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วเราเห็นว่ามันหักหลังทุกคนที่ร่วมมือกับมันและคนยังจะไปร่วมมือกับมันอีกนะครับแล้วก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมีเงินมีทองเราก็รู้ว่ามันปล้นมานะแต่ว่ามันมีกำลังคนมาได้ยังไงแล้วมันสามารถเหนือกว่าคนอื่นได้ยังไงอันนี้ตรงนี้เป็นเรื่องที่แปลกซึ่งหนังก็ไม่ได้ให้รายละเอียดมากมาย ต่างจากโจ๊กเกอร์วาคีนฟินิกซ์ ที่รายละเอียดเยอะมากแล้วโจ๊กเกอร์ของวาคีนฟินิกซ์นั้นเป็นคนจริงๆเป็นคนจริงๆแล้วก็ทำอย่างมีเหตุผลทำอย่างทุกอย่างเหมาะเจาะเหมาะสม พี่โอชอบโจ๊กเกอร์วาคีนฟินิกซ์คือตัวที่ควรได้ออสการ์แต่ตัวของฮีทเลเจอร์พี่โอเชื่อว่าได้เพราะความกดดันได้เพราะกระแสนะครับเพราะว่าแต่ที่แล้วเวลาแสดงก็แสดงอยู่ภายใต้ การทาหน้าตลอดเวลาจะไปเห็น มันอาจจะเห็น inner แต่ว่า สีหน้าแววตาท่าทางริ้วรอยหรืออะไรมันไม่ชัดนะครับ พี่โอว่า เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับถ้าตรงนี้ขัดแย้งกับคุณผู้ชมก็ต้องขออภัยด้วยนะก็ อย่างฮาวิเดนเหมือนกันที่เป็น Two Face ก็ง่ายเกินไปคนดีขนาดนั้นแล้วเจอชะตากรรมขนาดนี้ ในขณะที่ความผูกพันกับ เรเชลน่ะก็ไม่ได้มากด้วยแค่ไม่กี่ปีเองนะครับยังไม่ลึกซึ้งอะไรเท่าไหร่เลยแล้วกลายเป็น คนดีขนาดนี้มีครอบครัวมีคนรักแค่คนนี้คนเดียวเหรอ แล้ว การเสียคนนี้ไปมันทำให้เขาสามารถไปกวาดล้างไปฆ่าคนดีๆฆ่าคนอื่นยังไม่เป็นไรแต่ว่าเอาเด็กบริสุทธิ์มาเสี่ยง มาเป็นชะตากรรมในของตัวเองด้วย มันก็ไม่ควรนะพี่โอว่าเป็นเรื่องผิดปกติมากที่เขาสามารถเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือ Two Face ขนาดนี้ได้ถึงตอนต้นเรื่องจะอธิบายว่าเป็น Harvey Two Face ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วก็ตามนะครับคือพี่โอไม่เชื่อในความเปลี่ยนแปลงของตัวละครนี้เลย แล้วโอ้โหสแกโคก็มานิดเดียว เสียดายจังคิเลียเมอร์ฟี่ออกน้อยแต่ตอนหลังเขามาได้เป็นพระเอกนะครับภาค 3 ก็น้อย ตอนหลังได้เป็นพระเอกฮอปเพนไฮเมอร์ของคริสโตเฟอร์โนแลน ก็ มีใครอีกโอ้มอร์แกนฟรีแมนคิดถึงไม่ได้ดูนานและ แม็กกี้เจลฮอลมาเป็นเรเชลแสดงแทนเรเชลคนแรกของภาคแรกนะครับน่าเสียดายเพราะว่าพี่โอไปติดเรเชลคนแรกมากกว่าแต่เรื่องนี้ก็แสดงดีแล้วล่ะ แต่มันคือภาพติดตาจากเรเชลคนแรกมันเยอะไปนะครับมีใครอีกที่เกี่ยวข้องในเรื่อง มากมายอ๋ออัลเฟรด <laughs> ชอบมากครับอัลเฟรดเสียดายไมเคิลเคนแกตอนนี้แกก็เกษียณเรียบร้อยแล้วนะครับอัลเฟรดเป็น คนรับใช้ที่มีความสามารถสูงมากซึ่ง หายากมากนะครับที่คนรับใช้จะรู้เทคโนโลยีแล้วก็ฉลาดล้ำลึกอะไรขนาดนี้ซึ่งก็เป็นเรื่องเหนือจริงก็มันเป็นธรรมดาของหนังซูเปอร์ฮีโร่นะมันก็คงต้องประมาณนี้แหละก็เกินจริงไว้แต่เรื่องนี้เกินจริงไปมากแล้วโหดร้ายเกินไปมากนะครับโหดร้ายเกินไปแต่ว่าอารมณ์ต่างๆที่ใส่มาถือว่าดีมากถึงยังไงถึงพี่โอจะมีส่วนที่ไม่ชอบอะไรมากมายนะแต่ถ้าดูโดยภาพรวม ก็ไม่ได้ง่วงเหงาหาวนอนแบบแบทแมนบิกินนะครับพี่โอสามารถให้เรื่องนี้ถึงจะไม่ชอบนะ แต่ด้วยความสมบูรณ์แบบเนี่ยไม่สามารถให้คะแนนต่ำกว่า9เต็ม10ได้ครับก็ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์โดยเฉพาะบางกะปิซีนีเพล็กซ์ที่เอื้อเฟื้อให้พี่โอทำคลิปนี้ได้อย่างสะดวกสบายหนังนำเข้าโดย Warner Brother หนังของ Warner นั่นแหละนะครับ Warner เข้าดูรวดเดียว4เรื่องเลย Batman The Dark Knight นะครับเสียดายไอ้เรื่องนี้เข้ามาทำไมทำให้ Harry Potter ภาค 5 ไม่ได้ฉายโรงภาค 6 นะครับตอนเจ้าชายเลือดผสมเนี่ย Half-Blood Prince เนี่ยเพราะว่า5ภาคที่แล้วเรายังดูใน IMAX ยังได้โปสเตอร์อยู่เลยพี่โอก็งงว่าแฮร์รี่เข้าตอนนี้แล้วลง IMAX ก็ว่างแล้วเอาแบทแมนมาเข้าทำไมไม่เอาแฮร์รี่เข้านะครับแล้วก็ยังมีหนังจีนเรื่องเกมล่าคนบาปโซเชียลมาลิสแล้วก็มีหนังอะไรอีกเรื่องนึงกำลังจะเข้าสัปดาห์หน้าก็คือเรื่องOne Battle After Another หรือ หนึ่งศึกครั้งแล้วครั้งเล่านะครับเอาละสำรวจ IMAX ว่าพี่โอไม่ได้รบกวนใครเลยนะครับเวลาทำคลิปเนี่ยอยู่หน้าโรง IMAX ก็จริงแต่ไม่มีประชาชนเลยครับ แล้วมี โปรโมชั่นที่อยากบอกนะครับวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ก่อน 11 นาฬิกามีราคาเริ่มต้น 139 บาทสำหรับโรงธรรมดานะครับนี่โปรแกรมต่อไปของ IMAX ครับ ธี่หยดครับ ธี่หยดยังไม่ใช่โปรแกรมต่อไปนะครับ เห็นไหมครับว่าไม่มีใครเลยครับ โปรแกรมต่อไปตั้งแต่วันที่ 25 Chainsaw Man นะครับ ก็เท่ากับว่าคุณผู้ชมมีสิทธิ์ที่จะชม Batman The Dark Knight และธี่หยดภาค 2 ในระบบ IMAX จนถึงวันที่ 24 หรือวันพุธนี้เท่านั้นครับ และหลังจากนั้นก็จะเป็นธี่หยดภาค 3 และเป็น Chainsaw Man ก่อน และเป็นธี่หยดภาค 3 แล้วก็เป็นเรื่องTron นะครับ อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งของ Warner ครับ แต่ว่าไม่ใช่รูปลีโอ ตอนแรกพี่โอเข้าใจว่ารูปนี้คือลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ อุ้ยทำไมท้องโต <laughs> อ่ะ งั้นคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการตกบกพร่องขออภัยนะครับ ขอบคุณประชาชนที่ไม่มีใครอยู่ละแวกนี้เลยทำให้พี่โอทำคลิปได้สะดวกมากแล้วไม่ตื่นเต้น สวัสดีครับ